ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดแชร์บนโพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิปช็อตคลิปเดียวนะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่านสองครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมที่กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนในบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม เพิ่มยอดแชร์นะครับผมอ่านี่ครับผมเพิ่มแชร์โพสต์นะครับในส่วนของบริการนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับถ้าในโทรศัพท์นะครับให้ขึ้นกดแชร์ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นคัดลอกลิงก์มาให้นะครับอ่าแล้วก็นำไปวางเลยในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดแชร์ของเราไปนั่นเองนะครับผมเอาสักหนึ่งร้อยแชร์ละกันนะครับอ่าค่าใช้จ่ายเพียงแค่ห้าบาทเองนะนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับอ่าก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่าเราดำเนินการนะครับส่วนนี้เป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์โพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะผมห้าบาทนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดแชร์ไปนั่นเองนะครับหนึ่งร้อยแชร์นะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม True Money Wallet สอง Apple Wallet Cryptocurrency แล้วก็มี Shield Pay นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะครับผมสอง Apple Wallet แล้วก็ Shield Pay นะครับจะได้รับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปเพียงข้อความหรือส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับหรือว่าใจไลน์ตัวขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมก็จะเป็นรายละเอียดของราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลยสำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้มาเลือกตรงด้านบนสุดเลยนะครับตรงซ้ายมือหมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ Facebook ของเราก็จะมีเพิ่มยอดไลค์นะผมเพิ่มยอดไลค์โพสต์บวกอีโมจินะครับเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะผมเพิ่มติดตามหน้าโปรไฟล์นะครับเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะผมเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอคลิป reel นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับผมหรือว่าจะมีเพิ่มคนดู live stream สดก็มีนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับก็อย่าลืมเข้ามารับของขวัญกันฟรีๆกันตรงนี้กันด้วยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอ TikTok ให้กับเราฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่วางลิงก์ TikTok ของเราลงไปแล้วเพิ่มจำนวนยอดวิวกันตรงนี้กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนนะครับเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์ก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมเพียงแค่กด copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโพสต์ Facebook ของเราเลยนะผมว่ายอดแชร์ของเราขึ้นหรือยังนะครับอ่าตอนนี้มีหนึ่งแชร์เองเท่านั้นนะครับผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่านี่นะผมยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งแชร์แล้วนะครับถือว่าเรื่อยๆมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ